ฉันรักที่จะยืนอยู่ตรงนี้ ตกหลุมรักกับเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่าร้อน ต้องซ้อมต้องยากลำบากเพียงใด กว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไป จนถึงนาทีที่ฝันเมื่อผ้าม่านนั้นเปิดให้ฉันแสดง เป็นคนเต้นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทัน ร้องไห้ตอนกลับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้ง ร้องเพลงไม่เอาไหนทำไม่ได้ดังใจ ในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมาย คนอื่นๆ เมื่อมองไปเมื่อไร ก็ดูจะเปล่งประกายกว่าฉัน ความฝันต้องเกิดอย่างเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไป ดอกไม้จึงบานคำว่าพยายาม ไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่ และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา ไฟบนเวทีและสปอตไลท์เป็นค่ำคืนที่มืดลงไป ให้โลกทั้งใบขึ้นมาซึ่งความสดใส เหมือนแสงอาทิตย์สว่างในใจของฉัน รุ่นพี่สร้างไว้ได้ดีแค่ไหน แต่ฉันก็จะสร้างสิ่งใหม่ ให้ดียิ่งกว่าด้วยโชว์ที่สะดุดตา และได้ชื่อว่าเป็นโชว์ของฉันเอง วันที่ต้องหยุดพัก พอร่างกายรับไม่ไหว วันที่ต้องเจ็บใจจนแอบไปสะอื้นกี่ครั้ง ไปโรงเรียนอยู่แล้ว ซ้อมก็ยังต้องไป ภาระในจิตใจเริ่มจะหนักเกินไปทุกๆวันแล้วจู่ๆเสียงก้องในใจ อังกอร์จากใครกำลังเรียกฉัน ความฝันเริ่มจากหยาดเหงื่อและน้ำตา เหมือนยิ้มจากดอกไม้ที่งดงามยามที่ฝนซาพลีบานไม่โรยรา เพราะมีวันนี้ด้วยความพยายาม ความฝันนั้นเป็นบ่อเกิดแห่งน้ำตา ที่ไม่เคยจะยอมแพ้ต่อเพศภัยลมฝนกระหน่ำและคำวิงวอนทุกอย่างจะส่งให้บนฟ้าได้รับรู้ เต้นกันสุดชีวิตทุ่มเทลงไป ร้องกันสุดชีวิตสื่อด้วยหัวใจ เพราะรักจริงใช่ไหมจงอย่าลืมมัน ใส่ลงไปทุกอย่างมีแรงเท่าไรโอ้ความฝันต้องเกิดอย่างเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไป ดอกไม้จึงบานคำว่าพยายาม ไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่ และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา ฉันรักที่จะยืนอยู่ตรงนี้ ตกหลุมรักกับเวทีท่ามกลางเสียงเชียร์และการปรบมือเหล่านั้นที่มีให้ฉันทุกอย่างคือความเร่าร้อน ต้องซ้อมต้องยากลำบากเพียงใด กว่าฉันจะได้ก้าวผ่านกำแพงนี้ไป จนถึงนาทีที่ฝันเมื่อผ้าม่านนั้นเปิดให้ฉันแสดง เป็นคนเต้นไม่เป็น คนเดียวที่ไม่ทัน ร้องไห้ตอนกลับบ้านซ้ำอยู่อย่างนั้นตั้งกี่ครั้ง ร้องเพลงไม่เอาไหนทำไม่ได้ดังใจ ในบางวันก็สูญเสียทุกความมั่นใจไปมากมาย คนอื่นๆ เมื่อมองไปเมื่อไร ก็ดูจะเปล่งประกายกว่าฉัน ความฝันต้องเกิดอย่างเหงื่อจึงได้มา ใช้เวลาและค่อยเป็นค่อยไป ดอกไม้จึงบานคำว่าพยายาม ไม่เคยทำร้ายสักคนที่ตั้งใจ ความฝันเท่ากับหยาดเหงื่อรินรดไป เพื่อให้เราเมล็ดพันธุ์นั้นเติบโตและสูงใหญ่ และคงต้องมีสักวันจะได้ดังใจสมปรารถนา